โอเคก็สวัสดีน้องๆหนูๆชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมก็มีคอนเทนต์มาน่าทำแล้วยังไม่มีใครทำมาก่อนหรือว่า อาจจะมีคนทำนั่นแหละไม่รู้ผมจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปจีบสาวจีบบ่าวในโซนนะนี่ ก็ไปชมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็กดที่ ยานคนคิว นะครับ กดไปเลย อ่ะไม่รู้ผมจะจีบติดหรือเปล่านะคนดูช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเปิดหน้าแบบมันเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่ามันอาจจะภาพไม่ชัดแต่ไอ้กล้องอันนี้มันชัดแต่ว่าอันนี้มันเครื่องเก่ามันเล่นไม่ได้มันไม่เป็นเกมก็ตั้งกล้องประมาณนี้เนาะ มา เล่นเอาคนไหนดีคนดูคนไหนวะนี่คนนี้แล้วกันคนนี้แล้วกัน คนนี้ สักทองกล้ามขาวนี่ไม่ใช่หัวขาว สักไปก่อนเลย <coughs> ชื่ออะไรคะ เขาจะตอบกูวะเนี่ย ส่งหัวใจไปเลยแล้วกัน ตอบกูปะ ชื่อนายอ๋อชื่อนาย ไปถามไปก่อน เออ อายุ เท่าไหร่ โคตรปั่นโคตรปั่นเนี่ยคนดูเฮ้ย22คุณก็ควรเข้าไปเลย เรา20เอา20มันตอบมาตอบว่ายังไง โอเคมี แฟนยัง ยังเฮ้ยเขาว่ายังว่ะคนดูอีเชี่ยบอกเลยว่าสุดตึง ก็จะตอบไปว่าทำอะไรดีวะ เออ เธอ อยู่จังหวัดไหน จัง เธออยู่จังหวัดไหน คนดู เชี่ย โคตรตึง เขาบอกว่าอะไรวะ อยุธยาเหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน โคตรปั่น โคตรปั่นเลย โคตรปั่นเลย เออ นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยใช่ไหมจะ พิมพ์ยังไงดีอ่ะไม่มีอะไรจะพิมพ์แล้วก็ดู เฮ้ยจุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว ไง เขาตอบว่ายังไงอ่ะ อุ้ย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  ได้สิคะเออ จังหวัดบอกดีไหม ไง เอ้ยไปไปไปออกไปไกลดิเฮ้ยแฟนเราแฟนเราเฮ้ยออกไปออกไป อ่านไม่ทัน ไป แค่นี้แหละ คือ เป็นใหม่ นี่ไม่รับแอดกูด้วยนะคนดูมันไม่รับ เออแล้วคู่นั้นทำอะไรอ่ะ จังหวัดไหน บอกไปเลยเนาะบึงกาฬ น้องเขาเฮ้ยเขาไม่ตามเรามาคนดู มานี่ ตามกูมาด้วยเฮ้ยคนดู กูไปแนวนี่ เฮ้ยคนดู แม่งเอา เฮ้ยใครวะ บอกกันทุกคนนะ เราจะไปเฉลยนะเฮ้ย เราจะไปเฉลย มันจะเป็นยังไง กูขำว่ะคนดูเชี่ย ออกกัน นี้ เราแกล้งสำเร็จหรือเปล่า
I'm going for gold.
เราจะเชิญเขามาแล้วเราก็จะเปิดไมค์คุยเลยนะ ไหนวะ คนไหนวะ ออกกันแล้วมึงไม่รับแอดกูวะ มันไม่รับแอดผมอะไอ้นั่นนะ มันรับแอดปะ ชมพูปันโอ้ย คนดู เฮ้ยขึ้นแดงแล้วหรอ ขึ้นแดงแล้วหรอคนนี้ ไม่เป็นไรนะก็จะนักกับว่าเขาไม่มา ผมว่าจะไปเสลยแต่ว่าเขาไม่ได้รับแอด คลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกผู้ชมไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่อยากให้ผมทำคลิปอะไรกันคอมเมนต์ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับคนดูก็ โคตรสุดโคตรมันโคตรกอดโอเคไปกันเลยครับผม